สวัสดีครับสำหรับในวันนี้ผลคะแนนโหวตของแคมเปญและกิจกรรมดีๆ ที่ให้แฟนๆร่วมสนุกในการโหวตคะแนนให้กับศิลปินที่ทุกท่านรัก และณเวลานี้เป็นที่น่าจับตามองสำหรับผลคะแนนและอันดับในแต่ละสาขาที่มีชื่อน้องต้นข้าวเข้าชิง และแฟนๆของด้อมแต่ละบ้าน ก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ เพราะผลคะแนนของแฟนๆจะส่งผลให้ศิลปินที่ตนเองรัก ได้รางวัลเกียรติยศนี้มาครอง เราจะพาคุณผู้ชมมาดูสำหรับอันดับและผลคะแนนของแคมเปญแรกจากไทยรัฐที่สุดแห่งปี 2025 ไทยรัฐอวอร์ด 2025 และเป็นการช่วงชิงอันดับและคะแนน ในสาขาบันเทิงทั้ง 7 ศิลปิน ซึ่งในตอนนี้ผมว่าแฟนๆ หลายท่านก็ทุ่มเทคะแนนในการโหวตเข้ามาเยอะมากๆ โดยเราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตผลคะแนนในวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2568 กันเลยนะครับ เริ่มจากอันดับ 7 ในสาขา T-Pop แห่งปี TR68 PP กริดด้วยผลคะแนนล่าสุด 54,682 คะแนนโหวต 37.69% อันดับ 6 ในสาขาคนดังที่สุดแห่งปี TR52 ฟรีน สโรชา ด้วยผลคะแนนล่าสุด 242,340 คะแนนโหวต 62.92%และสำหรับอันดับดังกล่าวของฟรีนสโรชาได้ร่วงมาอยู่ในอันดับ 6 ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ และคนที่ขึ้นมาแซงนั่นก็คืออันดับ 5 ในตอนนี้ ในสาขานักแสดงแห่งปี TR32 อิงฟ้าวราหะ ด้วยผลคะแนนล่าสุด 262,182 คะแนนโหวต 47.36%ต่อมานะครับ ในอันดับ 4 สาขาคู่จิ้นชายชายแห่งปี TR35 C นุนิว ด้วยผลคะแนนล่าสุด 357,308 คะแนนโหวต 52.51%ต่อมานะครับ เข้ามาสู่ในท็อป 3 ในสาขาคู่จิ้นหญิง หญิงแห่งปี TR42 ฟรีนเบกกี้ ด้วยผลคะแนนล่าสุด 797,545 คะแนนโหวต 77.44%ต่อมานะครับ ในอันดับ 2 ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี TR80 ต้นข้าวสุปรียา ด้วยผลคะแนนล่าสุด 823,984 คะแนนโหวต 86.23%และอันดับ 1 ในสาขา Rising Star แห่งปี TR62 ฝ้ายพีรญา ด้วยผลคะแนนล่าสุด 1,057,233 คะแนนโหวต 49.28%และในสาขาเดียวกันที่โดนแซงไปเมื่อ 2 วันก่อนนั่นก็คือ TR59 แพทริกณัฐวัฒน์โดยมีผลคะแนนในตอนนี้ 875,282 คะแนนโหวต 40.8% ซึ่งมีผลคะแนนตามหลังอันดับ 1 ณ เวลานี้ก็คือ 99,951 คะแนนโหวต แต่ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายของการโหวตคะแนน และสำหรับ 3 อันดับในสาขาบันเทิง ณ เวลานี้ที่ลุ้นสู่จอระดับโลกที่ไทม์สแควร์นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา อันดับ 1 ได้แก่ TR62 ฝ้ายพีรญา 1,057,233 คะแนนโหวต อันดับ 2 TR80 ต้นข้าวสุปรียา 823,984 คะแนนโหวต อันดับ 3 TR42 ฟรีนเบกกี้ 797,545 คะแนนโหวต และนี่ก็คือ 3 อันดับณเวลานี้ ที่มีสิทธิ์ลุ้นที่ก้าวไปสู่จอระดับโลกที่ไทม์สแควร์นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ณ ตอนนี้นะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ ก็ยังสามารถโหวตคะแนนเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ในเวลา 23 นาฬิกา 59 นาที และนี่ก็คือเวลาในการสิ้นสุดของการโหวต และศิลปินคนไหนจะก้าวขึ้นสู่จอระดับโลกที่ไทม์สแควร์นิวยอร์ก อยู่ที่แฟนๆทุกท่านคือผู้ชี้ชะตา ยิ่งโหวตมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มาก ต่อมานะครับ เรามาดูอีกแคมเปญของ Thailand Top Vote 2025 ของช่อง 9 อสมท และณเวลานี้ อันดับจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยนะครับ โดยในสาขาที่ FC Fan Club กำลังให้ความสนใจอยู่ณเวลานี้ และโหวตคะแนนกันเข้ามาเยอะมากๆ ในสาขาสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี และศิลปินทั้ง 5 คนได้แก่ C1 ไรอันกัดบัณฑิต C2 ก้านตองทุ่งเงิน C3 นันอนันต์ C4 เมธิชา และ C5 ต้นข้าวสุปรียา ซึ่งรางวัลนี้ของ Thailand Top Vote 2025 จากสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี เพื่อเป็นการยกย่องศิลปินลูกทุ่งที่มีผลงานเพลงที่โดดเด่นในปี 2568 ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งภาคกลาง ภาคใต้ หรือลูกทุ่งอีสาน หมอลำ ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และมีฐาน FC Fan Club อย่างเหนียวแน่น และสำหรับการอัปเดตผลคะแนน ในวันที่ 7 ธันวาคม ปี 2568 5 อันดับศิลปิน ดังนี้นะครับ อันดับ 5 C3 นันอนันต์ อันดับ 4 C2 ก้านตองทุ่งเงิน อันดับ 3 C4 เมธิชา อันดับ 2 C1 ไรอันกัดบัณฑิต และอันดับ 1 C5 ต้นข้าวสุปรียา และนี่ก็คือการอัปเดตอันดับของแคมเปญของ Thailand Top Vote 2025 ล่าสุดที่ผ่านมา และสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้บนเว็บไซต์ของ Thailand Top Vote ได้เลยนะครับ และยังสามารถโหวตได้ไปจนถึงวันที่ 25 มกราคม ปี 2569 นี้ และศิลปินคนไหนจะได้เป็นที่สุดแห่งปี หรือจะได้เป็นศิลปินลูกทุ่งแห่งปีของ Thailand Top Vote อยู่ที่แฟนๆ ทุกท่านช่วยกันโหวตคะแนนเข้ามานะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ และจะต้องขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กด Subscribe และติดตามช่องของเรามาเป็นอย่างดีและตลอดเรื่อยมานะครับ สวัสดีครับ